คือมันช่างเลวร้ายมากนะกระบวนการทำคดีแตงโมเนี่ย แย่นะ อัยการสูงสุดเป็นอย่างนี้ ประชาชนจะรับความเป็นธรรมยังไง
นี่เพื่อน แต่ไม่โกรธ ไม่ต้องโกรธเรารู้
อ่ะมา เรามาว่าของเราก็ได้ เดี๋ยวจะได้ทำอย่างอื่นต่อ ก็วันนี้นะครับผมได้มีการนัดท่านศักดิ์เกษมเนาะ โฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งมีการประสานไว้ล่วงหน้าว่าจะมายื่นเรื่องของ น้องแตงโมนะครับครั้งที่สอง ที่มีการยื่นเรื่องต่อท่านอัยการสูงสุดท่านไพรัตน์นะครับเพื่อขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องในการรื้อคดีน้องแตงโมซึ่งมีการพิสูจน์ความจริงแล้วว่านะครับน้องแตงโมเนี่ยนะครับถูกฆาตกรรมนะครับไม่ได้เกิดจากความประมาทนะครับที่มีอัยการนนทบุรีนะครับมีการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสอบในทางทุจริตนะครับนะซึ่งเราได้มีการร้องกรรมาธิการกฎหมายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่จะมีการประชุมกันวันที่แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่สภาผู้แทนราษฎรนะ ทีเนี้ยนะครับ ในขณะนี้หมอนิติเวชเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการฟ้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีไว้แล้วนะครับจะมีการสืบพยานกันในเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับในส่วนของนายแซนนะครับนะที่มีการ หมิ่นประมาทผมเนี่ยก็มีการฟ้องที่ศาลพระประแดงในเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่จะถึงนี้นะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ในส่วนของตำรวจนะครับ เมื่อมีการประชุมกรรมาธิการเรียบร้อยนะครับทั้งอัยการนะครับนะทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่ที่ปปชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบนะครับในเรื่องของการทำสำนวนคดี นะครับการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ สรุปสำนวนความเห็น นะครับสั่งฟ้องคนบนเรือในข้อหาร่วมกันประมาทนะครับแล้วรวมทั้งอัยการด้วยนะครับที่ปปชดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยคนที่จะรื้อคดีได้น้องแตงโมนะครับก็จะเป็นท่านไพรัตน์คนเดียวที่สามารถรื้อได้นะครับเพราะว่าคนอื่นรื้อไม่ได้นะเป็นอำนาจของอัยการสูงสุด ขนาดวันนี้เนี่ยแค่มายื่นหนังสือนะครับก็ยังไม่มีทีมโฆษกนะครับมารับหนังสือ และจะให้ประชาชนอย่างพวกเรานะครับที่มาขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดเนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมได้อย่างไร สำนักงานอัยการสูงสุดไม่เคยมียุคไหนที่เป็นแบบท่านไพรัตน์นะครับตลอดในวันที่ผ่านมาเราทำงานร่วมกับอัยการสูงสุดมาเป็นอย่างดีในการมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจะมีทีมโฆษกมารับหนังสือหรืออย่างน้อยไม่มีโฆษกก็จะมีเจ้าหน้าที่ลงมารับหนังสือเพื่อเป็นการรับหนังสือเพื่อไปอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชนแต่มายุคในท่านไพรัตน์เนี่ยนะครับกลับอยู่ในยุคมืดนะครับไม่ยอมรับหนังสือจากผู้มาร้องไม่ยอม แจ้งผลความคืบหน้าของการยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมนะครับประกอบกับนะครับเป็นบุคคลที่ <coughs> บังคับไม่ให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนทุกเรื่องทุกประเด็นแล้วผมถามว่าจะมีสำนักงานอัยการสูงสุดทำไมนะครับ ในเมื่อคุณมาเป็น นะครับท่านอัยการสูงสุดท่านรับผิดชอบนะครับต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการรับใช้เงินนะครับเงินเดือนของท่านก็คือเงินภาษีจากประชาชนของพวกเราทำไมท่านถึงต้องปกปิดแบบนี้ทำไมท่านถึงต้องมีการออกคำสั่งแบบนี้ผมก็ไม่เข้าใจแล้ววันนี้เนี่ยนะครับเรื่องแตงโมเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติในเรื่องของการทำลายกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรงนะครับมีการสมคบคิดตั้งแต่อดีตผบตรตั้งแต่พนักงานสอบสวนสืบสวนแล้วก็รวมทั้งอัยการจังหวัดนนทบุรีและอัยการภาคหนึ่งในยุคของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งศาลอาญามีคำพิพากษาในคดีที่ผมถูกฟ้องเป็นจำเลยนะครับมีการพิสูจน์ความจริงกันในศาลโดยที่ ยี่สิบเอ็ด ตำรวจเนี่ยแพ้คดีผมที่ศาลจังหวัดนนทบุรีไอ้ศาลจังหวัดศาลอาญานะครับโทษครับศาลอาญานะดังนั้นวันนี้ผมจึงมาร้องเป็นครั้งที่สองเพราะว่ายังไม่มีคำตอบจากสำนักงานอัยการสูงสุดเลยว่าจะทำเรื่องนี้อย่างไรหรือไม่กล้าทำเพราะว่ากลัวองค์กรของท่านเนี่ยซึ่งทำความไม่ดีเอาไว้เนี่ยในคดีแตงโมเนี่ยจะเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างหรือมีการช่วยเหลือ อัยการด้วยกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่เคยมีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับที่สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นยุคนี้ที่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศเรียนพี่สื่อมวลชนทุกท่านครับว่าเราไม่เคยเจอสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นแบบนี้มาก่อนนะครับที่อยู่ในยุคที่อยู่ในโลกของเงามืดที่ไม่ยอมดำเนินการนะครับให้กับประชาชนนะ วันนี้ผมถึงบอกว่า ผมก็หวังว่าท่านไพรัตน์จะมีความเป็นสุภาพบุรุษ เป็นข้าราชการของประชาชนที่กล้าตัดสินใจในการรื้อคดีน้องแตงโมนะครับไม่ใช่ทำแบบนี้นะครับ นะผมยืนยันว่าทุกเรื่องที่ผมทำไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองแต่ต้องการอำนวยความยุติธรรมให้กับแตงโมที่เสียชีวิตไปโดยไม่รับความเป็นธรรมนะเพราะกระบวนการมันบิดเบี้ยวตั้งแต่สอบสวนสืบสวนจนมาถึงชั้นอัยการนะครับถ้าคุณจะมีการให้คดีนี้เป็นคดีประมาทนะครับโดยไม่มีการสืบเสาะเลยเนี่ยว่าแตงโมเสียชีวิตเพราะอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่บัดซบที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ในเมื่อเรานัดไว้แล้วอะค่ะทำไมเขาถึงให้เหตุผลว่าอะไรถึงไม่ออกมารับอะ
เขาอ้างว่าเขาติดประชุมครับซึ่งจริงๆเราถามเขานะครับมาสองวันเขาก็บอกไม่ได้ขัดข้องอะไรแต่วันนี้พอเป็นเรื่องแตงโมเขากลับไม่ยอมยอมลงรับหนังสือผมอยากจะถามว่าหัวใจของข้าราชการของสำนักงานอัยการสูงสุดแต่ละคนเนี่ยยังมีความเป็นข้าราชการที่ดีของประชาชนไหมยังมีความเป็นข้าราชการไหมที่มีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนคุณยังกินเงินเดือนภาษีของพวกผมนะครับนะ ผมไม่มีไม่ไม่ไม่มีปัญหาแต่วันที่แปดมกราคมเดี๋ยวผมจะแจ้งทางกรรมาธิการกฎหมายให้เชิญท่านอัยการสูงสุดเข้าร่วมประชุมในเรื่องของคดีน้องแตงโมด้วยนะครับเพื่อเอามาซักถามว่าเหตุใดท่านเนี่ยนะครับถึงมีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดไม่ให้ลงมารับหนังสือจากผมนะประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองท่านจะมีการแก้ไขคำฟ้องหรือไม่ทั้งๆที่มีพยานหลักฐานใหม่มีวัตถุพยานหลักฐานใหม่ นะครับทำไมท่านถึงทำแบบนี้นะครับ แค่นั้นเองหากท่านไม่ดำเนินการผมก็ไม่ได้ว่าแต่ผมขอใช้สิทธิทางกฎหมายในการฟ้องท่านนะครับต่อปปชนะครับซึ่งถ้าครบกำหนดวันที่ศาลนนทบุรีตัดสินเมื่อไหร่ผมจะมีคนฟ้องท่านไพรัตน์เป็นคนแรกของประเทศไทยที่จะฟ้องสำนักงานอัยการสูงสุดโดยท่านไพรัตน์เนี่ยจะถูกผมฟ้องในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานละเว้นหรือการปฏิบัติหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ดทันทีนะครับหรือมาตราสองร้อยหรือมาตราหนึ่งหกสี่นะครับเช่นเดียวกับที่ผมฟ้องอัยการจังหวัดนนทบุรีแล้วก็อัยการภาคหนึ่งไปแล้วนะครับจำไว้เลยครับว่าผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับและสไตล์ผมนะครับ ไม่เลิกครับ ถ้าแตงโมไม่รับความเป็นธรรมผมไม่เลิกผมยืนยันนะครับว่าถ้าท่านไพรัตน์ไม่ดำเนินการตามที่ผมยื่นหนังสือสองครั้งและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนี่ย ผมจะดำเนินคดีกับท่านไพรัตน์เป็นตราบาปติดตัวท่านไปตลอดชีวิตในความเป็นข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมบอกให้เลยนะผมยืนยันอย่างนี้นะครับ
พี่ใหญ่คะในข้อกฎหมายการรื้อคดีอะค่ะที่ทนายเดชาเขาบอกว่าไม่สามารถที่จะเอาคำพิพากษาของคดี
คือผมคุยกับเดชาเมื่อวานเขาเข้าใจแล้วนะครับว่าการรื้อคดีเนี่ยผมไม่ได้เอาคำพิพากษาของศาลอาญาไปใช้แต่ผมเอา
มา
เอกสารหลักฐานที่อยู่ในสำนวนคดีอาญาไปใช้ แล้วก็ใช้กฎหมายนะครับตามคำพิพากษาศาลฎีกานะ มันมีระบุไว้อยู่แล้วครับว่าตราบใดก็ตามที่ศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่มีคำพิพากษาในแซนกับพวกออกมา เราสามารถแก้ไขคำฟ้องในการขอให้อัยการเนี่ยนะครับโดยเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดเนี่ยสั่งให้อัยการนนทบุรีหรืออธิบดีอัยการภาคหนึ่งเนี่ยนะครับยื่นคำร้องต่อศาลขอให้มีการจำหน่ายคดีออกไปชั่วคราวเนื่องจากมีพยานหลักฐานใหม่มีวัตถุพยานใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เมื่อมีการยื่นคำร้องต่อศาลแล้วเมื่อศาลอนุญาตนะครับตามกฎหมายนะ พนักงานอัยการจะต้องมีคำสั่งไปถึงพนักงานสอบสวนให้มีการสอบพวกผมทั้งหมดแปดคนตามรายชื่อที่เรามีการเสนอพร้อมวัตถุพยานทั้งหมดที่เราใช้ในศาลอาญาที่มีการพิสูจน์แล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วก็น้องแตงโมเนี่ยบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับวันนี้บ่ายสามโมงผมจะไปเปิดหลักฐานสำคัญในช่องไทยรัฐทีวีของพี่ภาคภูมินะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศไปดูหลักฐานสำคัญเลยว่าผมจะ พูดให้ดูเลยว่า หลักฐานที่ผมจะเปิดเนี่ยว่านายแซนโกหกคนทั้งโลกอย่างไรนะว่าน้องแตงโมเนี่ยจับขานายแซนได้หรือไม่นะครับหรือน้องแตงโมพลัดตกเรือเนี่ยตามที่นายแซนพูดเนี่ยจะมีบาดแผลเกิดขึ้นจากใบพัดเรือหรือไม่อย่างไรแล้วผมมีหลักฐานหลายชิ้นวันนี้ที่เราเตรียมให้พี่ภาคภูมิเปิดในรายการไทยรัฐนะครับนะตอนบ่ายสามโมงก็ติดตามได้นะครับผมอยากจะดูว่าพี่ๆสื่อมวลชนก็มีการช่วยกันเรื่องแตงโมแล้วนะครับผมอยากให้ท่านไพรัตน์เนี่ย ดูรายการพี่ภาคภูมิบ่ายสามโมงและท่านถามหัวใจของท่านในฐานะเป็นข้าราชการระดับสูงของสำนักงานอัยการสูงสุดถามหัวใจของอัยการจังหวัดนนทบุรีถามหัวใจของอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง ถามถึงผู้ที่รักษากระบวนการยุติธรรมของศาลจังหวัดนนทบุรี ท่านดูรายการคุณภาคภูมิวันนี้บ่ายสามโมงและท่านช่วยตอบผมด้วยว่าอันนี้เหรอ คือข้อหาประมาทนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นมีคนถูกไล่แทงนะครับได้รับบาดเจ็บสองสามแผลวิ่งไปพอดีรถชน แล้วคุณจะเอาแค่คนขับรถเนี่ยประมาทในการชนคนคนที่ถูกแทงตายเนี่ยนะ จะเอาแบบนี้เหรอ หรือไม่โดนสอบสวนเลยว่าไอ้คนที่ถูกแทงตายเนี่ยนะครับตายเพราะอะไรเหรอตายเพราะใครหรือเปล่า กระบวนการยุติธรรมมันสามารถพิสูจน์ได้ผมทำคดีน้องหญิงในรายการยาวิราชมานะครับ เป็นคดีประมาทเนื่องจากนายออฟบอกว่าน้องหญิงเนี่ยตกรถมันเหมือนกันเลยกับน้องแตงโมตกรถแต่ สุดท้ายท่านศิวราเนี่ยลงมากำกับดูแลคดีนี้นะครับแล้วก็มีการรื้อคดีขึ้นมาจนกระทั่งเป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนายออฟถูกศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ผมถึงบอกว่าทุกคดี เราใช้เหตุและผลแล้วเราใช้ข้อกฎหมายในการดำเนินการกับคนที่กระทำผิดกฎหมายตัวจริง ผมได้รับ การเรียกจากอดีตผบตรขึ้นไปห้องทำงานของสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอร้องผมไม่ให้ทำคดีเรื่องนี้ให้กระทบกับนายแซนนะโดยมีพยานของผมเนี่ยแล้วก็มีพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ขึ้นไปอยู่ในห้องที่มีการเรียกผมไปพบด้วยผมเอ่ยชื่อได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับไปถามพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ว่า อดีตผบตรคนไหนที่เรียกผมขึ้นไปขอไม่ให้มีการทำคดีน้องแตงโมนะครับแล้วขอผมเนี่ยช่วยเหลือนายแซนนะ นี่คือสิ่งที่ผมกล้าพูดต่อต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อพี่น้องสื่อมวลชนว่าอดีตผบตรคนไหนที่เป็นคนช่วยเหลือนายแซนนะครับเรียกผมไปพบในห้องทำงานโดยมีพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ในขณะนั้นเนี่ยขึ้นไปด้วย นะครับอันนี้ผมกล้าเอ่ยชื่อ นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปยื่นเองได้ครับไม่ต้องพี่ครับไอ้เรื่องไปยื่นหนังสือเนี่ยผมไปทำได้ครับผมไม่ใช่มือตีนพิการนะครับนะเดี๋ยวผมไปยื่นเองครับ นะแต่ผมอยากจะเล่าทุกคนฟังว่าเรื่องบัตรซบเนี่ยมันอดีตผบตรเนี่ยเป็นคนขอร้องผมผมไม่ให้ ยัดข้อหาผมทั้งหมดเก้าคดีครับพี่น้องประชาชนนะ ทำไมถึงต้องไปร้องที่บกนสองเพราะบกนสองเป็นเด็กของอดีตผบตรนะแล้วก็ทำไมถึงไปแจ้งที่สนประชาชื่นต้องไปแจ้งที่สนพหลโยธิน ก็เพราะ เป็นคนที่สนิทกับ ผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีนะ ผมโดนวันนี้นะครับหลายคดีผมไม่ได้สู้ไม่ได้กลัวเลยเพราะเราพิสูจน์แล้วว่ายี่สิบเอ็ดตำรวจแพ้เรามาแล้วแต่เราจะบอกพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ถ้าไม่มีการให้ความยุติธรรมกับพี่น้อง เนี่ยน้องแตงโมเนี่ยจะมีประชาชนที่บริสุทธิ์อีกกี่ศพนะครับนะที่จะต้องโดนแบบน้องแตงโมโดยการมีธงเลือกปฏิบัติแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ
พี่พี่คะสอบถามเรื่องคดีสจโต้งนิดนึงค่ะไอคลิปเสียงที่หลุดออกมาคิดว่าตัวของรองอุ๊เขาเฟกขึ้นมาทีหลังไหมคะพี่
อ่าอย่างนี้ดีกว่า ก่อนหน้าที่สจโต้งจะตายนะ มีนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่ง มาเสนอเงินให้โต้งยี่สิบล้านบาท แลกกับการไม่ให้ลง สมัครนายกอบจ แล้วก็นักการเมืองคนนี้แหละเป็นคนที่เอาเงินมาให้สามสิบล้านนะ เนี่ยผมพูดให้คุณฟังว่าและเหตุใดรองอู้เนี่ยนะครับถึงเป็นอีแอบที่ไปบันทึกเสียงคนนั้นคนนี้ทำไมคุณไม่ออกมาพบพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนะมาชี้แจงเลยว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับอันนี้ผมยืนยันว่า ผมไม่ได้บอกว่ารองอู้เกี่ยวข้องกับการยิงสจโต้งแต่ผมบอกให้ทุกคนรู้ว่าผมพูดทุกเรื่องเป็นเรื่องจริงตั้งแต่เรื่องเงินสิบล้านเรื่องเงินยี่สิบล้านถูกไหมครับแล้วก็เรื่องเงินสามสิบล้านแล้ววันนี้แถมให้อีกเรื่องนึงเรื่องที่มีนักการเมืองมาเสนอสจโต้งเนี่ยยี่สิบล้านไม่ให้ลงนายกอบจ พอพอโต้งไม่เอานะถึงเป็นที่มาของการที่โต้งถูกยิงตาย นะ
นักการเมืองคนนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นใคร
เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ต้องการลงสมัครนายกอบจ ถ้าไม่มีสจโต้งเขาก็เป็นเบอร์หนึ่งในการที่จะเป็นนายกอบจแค่นั้นเองซึ่ง อย่าลืมว่างบอบจเนี่ย ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าของประเทศนะครับที่มีงบประมาณสูงสุดนะ
แล้วแล้วนักการเมืองคนที่ว่าเนี่ยค่ะเขาอยู่ในวงที่มันเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ไหมคะชื่อที่ถูกเอ่ยบ่อยๆในข่าว
ไม่ไม่มีไม่มีชื่อไม่มีชื่ออยู่ในในสารบบนะ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่มีเงินมาก
ค่ะ
ที่มีเงินมากอย่างนี้ว่า
พี่อยากได้ฟังคลิปเสียงหรือยังสังเกตไหมว่าตัวของรองอุ๊เองเขาพยายามเหมือนพูดคุยกับคนที่เป็น
คือเอางี้ว่าที่เขาคุยกับชาติเนี่ย
ค่ะ
เขาพยายามตั้งคำถามถึงชาติด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแล้วก็ให้พยายามให้โยงเว็บพนันเพราะมีคนคนหนึ่งอ่ะอยากจะได้เงินจากเจ้าของเว็บพนัน เพราะเป็นสันดานเขามาตลอดเวลาคนที่มีคนให้อู้เนี่ยไปทำเรื่องนี้ผมก็รู้ว่าเป็นใครนะ แล้วก็พยายามจะให้โยงเว็บพนันเพราะว่าอยากได้ตังค์กับเจ้าของเว็บพนันแค่นั้นเอง
ยังมีหลักฐานอื่นๆที่ที่เราอยากจะเปิดเผยเรื่องของคดีสจโต้งไหมคะ
เราก็อยากจะรู้ว่ามันจะเปิดอะไรออกมาอีกนะแต่ผมอยากจะบอกว่า ก่อนหน้าโต้งจะตายมีคนเสนอให้โต้งยี่สิบล้าน
แล้วพี่อาจรู้เรื่องไอ้รถขนเงินไหมคะว่าใคร
ผมไม่รู้หรอกเพราะว่าโต้งบอกผมก่อนตายนะ มีแค่ไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเอาเงินไปให้โกธรห้าล้านให้กนกวรรณห้าล้านแล้วก็ฝากไว้รองอู้ยี่สิบล้านนะครับถ้ากล่องเงินนั้นเป็นเงินยี่สิบล้านมันก็เป็นตามที่โต้งบอกผมว่ามีเงินฝากที่รองอู้ยี่สิบล้านแล้วก็บอกผมก่อนตายว่ามีคนนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมาเสนอโต้งยี่สิบล้านไม่ให้ลงสมัครนายกอบจนะแต่ผมยังไม่อยากพูดอะไรมากผมอยากจะดูว่า ทั้งไอ้สันขวานนะทั้งไอ้พวกเนี้ยมันจะทำอะไรอีกนะแค่นั้นเอง
เมื่อวานนี้ที่พี่สันทนามาเปิดเผยไอ้รูปภาพที่มีกล่องเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ากล่องเงินนี้เป็นกล่องที่อยู่หลังรถกระบะอันนี้เรื่องข้อเท็จจริงเป็นยังไงบ้าง
ผมไม่รู้ก็ผมบอกแล้วผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่ามีการฝากเงินที่รองอุยี่สิบล้านผมไม่ได้ไปอยู่ปาจีนเนาะเพราะมีการเอ่ยชื่อผมด้วยในคลิปดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่ารองอุเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องแต่ผมบอกว่ารองอุเนี่ยมีข้อพิรุธว่าทำไมเนี่ยนะครับปวดเยี่ยวเนี่ยทำไมไปเยี่ยวบ้านโกธรทำไมต้องออกไปเยี่ยวข้างนอกแล้วตอนรองอุอยู่กับโต้งทำไมโต้งไม่ถูกยิงถูกไหมพอออกมาส่งรองอุหน้าบ้านแล้วรองอุคุยอะไรกับโต้งทำไมโต้งถึงกลับไปบ้านกลับไปบ้านโกธรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปอยู่ในแดนสังหารก็แค่นั้นเองผมไม่ได้บอกว่ารองอุมีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนในการร่วมฆ่าไม่ใช่นะครับผมถึงบอกว่ารองอุเนี่ยนะครับวันนี้สิ่งที่คุณออกมาอัดเสียงคนอื่นสุดท้ายผลกระทบก็กลับมากับที่คุณนั่นแหละนะคุณเป็นนายคุณเป็นรองนายกอบจ แล้วคุณมีเงินจำนวนมากแบบนั้นนะเอามาจากไหนนะผมผมบอกได้เลยว่าผมไม่ได้ขัดข้องเรื่องการตรวจสอบเพราะหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรกับผมอยู่แล้วนะครับสองใครผิดว่าไปตามผิดแค่นั้นเองเพราะผมยึดหลักกฎหมายมาโดยตลอดว่าผู้ใดทำผิดผู้นั้นต้องรับผิดชอบ
จากคำถามที่เราโอพยายามถามกับชาติอ่ะพี่มันมันดูชี้นำไปไหมพี่ว่า
ก็มันมีคนบงการอู้อีกทีหนึ่งไงพยายามจะชี้นำว่าเงินเนี่ยมาจากเว็บพนัน แล้วก็มีคนบางคนอยากได้เงินจากเจ้าของเว็บพนันซึ่งเป็นสันดานในอดีตที่ผ่านมาอยู่แล้วว่า เวลาไปโรงพักไหนก็จะไปแจ้งผู้กำกับโรงพักว่ามีบ่อนการพนันแล้วก็ไปตบทรัพย์เขาทุกครั้งแค่นั้นเองนะมันก็เป็นสันดานของคนคนหนึ่งแค่นั้นเอง
ตอนนี้พี่ทราบไหมคะว่ารองรู้อยู่ไหน
ไม่รู้เพราะว่าเราพูดตรงๆนะ มันก็ ลนหาที่มันเอง
เรื่องของคดีความได้พูดคุยกับสจจอยบ้างไหมคะพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าเรื่องคดีฟาร์มเนี่ยผมเชื่อมั่นกองปราบปรามอยู่แล้วแล้วผมก็ได้มีการคุยกับทางทีมกองปราบปรามมาตลอดว่าถ้าจะเรียกพวกผมสอบเมื่อไหร่ก็พร้อมแล้วก็ ขอให้มีการนัดมาได้เลยนะครับเราเรายินดีที่จะเอาข้อมูลไปให้ว่าใครเป็นคนเอาเงินมาให้ นะสจโต้งยี่สิบล้านนะครับว่าไม่ให้ลงนักการเมืองท้องไอ้นายกอบจนะเราเรามีเรามีหลักฐานยืนยันได้หมดนะครับ
คนนี้เขาจะลงเองใช่ไหมที่ส
ลงเอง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 
ลงเอง ก็เหมือนสจอู๊ดเออรองรองอู๊ดที่เขาจะลงเองเหรอ
อะ รองอู้ตอนแรกรองอู้เขาจะลงแต่ตอนนี้เขาไม่กล้าลงแล้ว นะ ไม่กล้าลงแล้วนะครับแม้กระทั่งทางบ้านใหญ่เขาก็ไม่ส่งคนลง
แสดงว่าไม่ธรรมดา
นะไม่ไม่ส่งคนลงนะครับ
คนคนที่
ตอนแรกเขาจะส่งรองเก๋ตอนนี้ได้ข่าวว่าไม่ส่งลงไม่ไม่ส่งแล้วนะ ก็คงไม่อยากจะยุ่งแล้วล่ะนะคุณกนกวรรณนะ นะ
คน ไม่ธรรมดานะครับดูคนนี้เขาเสนอเงินให้
มันไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับรองอู้หรอกแต่ผมว่ารองอู้ตอนนี้กำลังพยายามที่จะดีแคร์ตัวเองและทีนี้ก็จะไปผูกมัดตัวเองภายหลังก็คือเดี๋ยวสุดท้ายงัวจะไปพันพันคอเขาเอง นั่นแหละ
ได้ถามความชัดเจนจากสจจอยบ้างไหมคะว่าไอ้รถขนเงินนั้นเนี่ยมันมีรายละเอียดว่ายังไงขนไปหาใครเงินมาจากไหน
นะครับ ในคลิปก็ยืนยันอยู่แล้วว่าเขาไม่ให้จอยรู้ ในคลิปมันก็ยืนยันอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ให้จอยรู้
แต่ตัวพี่เองรู้ไหม
ผมก็ไม่รู้ ผมจะรู้ได้ไงเพราะว่าผมไม่ได้ไปอยู่ปาจีนผมเจอโต้งเฉพาะที่สนามมวย นะ อืมทุกวันพฤหัสแค่นั้นเอง แต่ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เขาคุยกับผมเนี่ยเขาบอกผมว่าเรื่องเงินเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการฝากเงินไว้ที่ใคร นะ
สรุปพี่ยังยืนยันไหมว่ามีการจ้างวานใช่ไหมหรือว่ามีการลงขัน
ผมยืนยันว่ามีการลงขันจ้างวานสามสิบล้าน แล้วก็มีการเสนอเงินให้โต้งไม่ให้ลงนายกอบจยี่สิบล้านก่อนที่จะมีการลงขันสามสิบล้าน
ลงกันกี่คนพี่พอรู้ไหม
คนเดียว
สามสิบล้านเนี่ยคนเดียว
คนเดียวเอาเงินมาให้
แล้วตัวของโกธรเองอ่ะเขาเกี่ยวข้องกับเงินลงขันนี้ไหมพี่
เกี่ยวสิไม่เกี่ยวแล้วจะยอมมาบ้านตัวเองเป็นแดนสังหารเหรอ ผมยืนยันว่าโกธรมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าอะไรไหมครับ คนเราเนี่ยจะเอาคนมาฆ่าตัวตายมาฆ่าที่บ้านตัวเองเนี่ยมีที่ไหนในโลกอ่ะไม่มีใครก็ทำกันนะ และที่สำคัญคือมือปืนเนี่ยก็มีการตัดเตรียมการไว้แล้วในการใส่รองเท้าผ้าใบอาวุธก็เป็นอาวุธโกธร นะมันไม่ใช่เหตุบังเอิญว่ามาทะเลาะกันตอนฮะตอนเย็นแล้วก็เอาคนมายิงไม่ใช่ คนเนี่ยมันต้องเข้ามาในบ้านเนี่ย นะเอามาซ่อนเนี่ย ก่อนที่จะมีการเรียกมาคุยอยู่แล้ว
แล้วเรื่องที่ที่พี่บอกว่าจะมีการออกหมายจับเพิ่มอีกห้าคนอันนี้ยังยืนยันไหมพี่
ผมยืนยันว่ายังมีนะอยู่ที่ตำรวจกองปราบปรามกำลังทำงานผมก็เลยไม่อยากไปก้าวล่วงเขาแต่รายงานสืบสวนของภาคสองเนี่ยส่งมาที่ตำรวจกองปราบปรามเนี่ยมีการขอออกหมายจับแน่นอน เคลียร์เนาะทุกประเด็นนะครับผมตอบชัดเจนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมไปยื่นเอกสารก่อน